สวัสดีครับ ผมโจ้ ศาโรจน์นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำที่นอนดีๆนะครับ แล้วก็ที่นอนที่มีคุณภาพนะครับ จากแบรนด์ SleepHappy นั่นเองครับ by D Master ฮะ ส่วนหน้าตามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูข้างบนกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับที่นอน SleepHappy นะครับ ขนย้ายได้ง่าย เคลื่อนที่ได้สะดวกสบายเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง ที่นอน SleepHappy นะครับ คือเจ้าแรกเลยที่เขาเนี่ยอัดสูญญากาศนะครับที่นอนของเขาเพื่อที่จะสามารถขนย้ายได้เคลื่อนที่ได้สะดวกสบาย เดี๋ยวเรามาดูต่อดีกว่าว่าข้างในเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> นิ่มมากๆครับ โอ้โห ที่นอน SleepHappy นะครับผม ที่สำคัญเนี่ยความพิเศษของที่นอนตัวนี้นะครับผมมีความหนาถึง สิบ นิ้วด้วยกันรับประกันถึง สิบ ปีเต็มๆ แล้วก็ยังแถมชุดเครื่องนอนต่างๆมาให้เราอีกด้วยนะครับ และความพิเศษมากไปกว่านั้นเลยก็คือเจ้าตัว Pocket Spring นะครับ ซึ่งมันจะกระจายน้ำหนัก โดยเฉพาะตรงสะโพกแล้วก็หัวไหล่ของเราทำให้ปัญหาในการนอนดิ้นและไปรบกวนของคนรอบข้างเนี่ยหมดไปครับและที่สำคัญใครที่สนใจจะสั่งตอนนี้นะครับเขามีบริการส่งฟรีถึงบ้านเลย หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางเหล่านี้เลยครับ